สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโจ๊กเกษตรยนต์นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้โจ๊กเกษตรยนต์จะมาแนะนำนะครับ การตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ เครื่องมือการเกษตรนะครับ อันนี้ลูกค้าโทรตามผมให้มาทำถึงที่สวนเลยนะครับ เครื่องมือการเกษตรที่ผมจะแนะนำในการตรวจเช็คตรวจซ่อมนั้น ลูกค้าแจ้งว่าเป็นเครื่องพ่นยานะครับ มารูยาม่า เดี๋ยวเราไปดูอาการเสียกันนะครับ ว่ามันเป็นที่สาเหตุใดนะครับ เขาบอกว่าน้ำยาไม่แรงนะครับ มารูยาม่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆโจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดู เราจะมาตรวจเช็คตรวจซ่อมขั้นพื้นฐานนะครับ ขั้นเบื้องต้นนะครับ ก่อนส่งช่างมืออาชีพได้ซ่อมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ เย้ มาแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหมครับ เจ้าของสวนไม่อยู่นะครับ มีหมาไหมเนาะ มารูยาม่า โอ้โห ทุเรียนเขางามๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเม็ดขึ้นเม็ด โอ้นี่มันรุ่นแรกนะเนี่ย ทุเรียนรุ่นแรก อย่างนี้หัวจีบนะเนี่ย นี่นี่คือหัวจีบ ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นหลักคือการซ่อมเครื่องพ่นยามารูยาม่านะครับ แต่ปัญหาคือเจ้าของไปไหนวะ สวนอย่างกว้างเลยเนี่ย เครื่องมือมาแค่นี้ เดินผ่านกี่ต้นกี่ต้นก็มีทุกต้นแฮะ โอ้ฝีมือนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักของวิดีโอนี้นะครับ ประเด็นหลักๆจุดประสงค์หลักคือเครื่องพ่นยามารูยาม่าอาการน้ำไม่แรงนะครับ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ ขั้นพื้นฐานขั้นเบื้องต้นนะครับ ก่อนส่งช่างมืออาชีพ ได้ซ่อมต่อไปนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็พ่นยากันน่าดูนะครับ นี่เปล่าเนี่ย โอ้โห เอ็ม เอส อันนี้อะไร เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้าเนาะ มารูยาม่า เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า น้ำยาไม่แรงนะ โอ้ยเป็นหกเหลี่ยม เดี๋ยวให้เจ้าของมาเปิดสวิตช์ รอสักครู่นะครับ สวัสดี มาลองมาเตยผมหน่อย โอ้ทุเรียนติดดีอ่ะ ปีนี้น็อกดิ โหไม่มีใครมีอย่างนี้นะผมบอกไว้เลย เนี่ย มันจะเท่าไข่นกกระทาแล้ว แต่วิดีโอนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ผมจะมาแนะนำการซ่อมปั๊มพ่นยามารูยาม่า เนี่ยมันเท่าไข่นกกระทาแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมฝีมือ
กำลังแต่งลูกกันอยู่
นี่ไปลองมอเตอร์
เออเดี๋ยวก็ดังใหญ่อะ
ก็ดูคลิปวิดีโอผมก็ซ่อมเป็นเลยไงจะไหนไม่ต้องตามผมบ่อยๆ เนี่ยลุงบิดบิดงอๆทำไมไม่เอาออก
เดี๋ยววิยังยังไม่ยังแต่งมาไม่ถึง
อืมอ่ะไปดู
ไป
โอ้ยฝีมืออ่ะปีนี้น็อกกันน่ะ ใช้สูตรอะไรเนี่ยบอกผมมาไง
โอ้ยถึงร้อยต้นเลย joke มันมันมันเบาอ่ะไม่รู้มันเป็นที่ตัวนี้ไหม อืม
มอลมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวหรอ
ไหนลองขึ้นสวิตช์ดิ
มันมันค่อยอ่ะมันไม่มีน้ำอ่ะ joke
เอาน้ำใส่สิครับผมจะลองเรื่องอะไรไง มันเบาน้ำยัง
มันเบา มันเบางวดที่สองงวดแล้ว
กองขาดป่ะ กองตัวนี้ขาดไหม ถ้ากองขาดก็น้ำเบานั่นเนี่ย
joke เอาใส่ถังนี้ได้ไหม
เอาไม่ขาด
ถึงไหม
ได้เดี๋ยวกัน มันจะไม่ถึงเพราะผมถือมือถือเนี่ย
หรือไม่ต้องเปิดถังเนี่ยเดี๋ยวเปิดน้ำใส่นี้ด้วย
ไปทางโน้นได้อะ
มันมันไกล joke มันไกล มันเปิดน้ำมันน่าจะสายยาวด้วยแหละสองร้อยเมตรอะ
สองร้อยเมตรปกติมันแรงดันมันเท่าไหร่อ่ะ
ปกติอะเราใช้สามก็แรงแล้วนี่สี่ยังไม่ค่อยแรงเลย
เหรอ สายมันเต้นป่ะ สายมันเต้นไหม เปิดน้ำใส่โคเพื่อการลองกับ โอ้ใช้ได้วัวดูได้
เดี๋ยว
ลองเลยลองเลย ปุ่มไหนปุ่มนั่นแหละ
พัดเอา
ยกได้เลยใช่ไหม
ยกได้เลย
มันจะบินไปตรงนั้น
เนี่ยแค่นี้
อ่ะมันดังอ่ะ มันดังเยอะเลยเนี่ย
ใหญ่มาก็ไม่แห้งเลยอ่ะ ไม่ใหญ่เลยอืม
โอ้ใครไปเปิดกวนยาเนี่ยกวนยามันออกเนี่ย เนี่ย
อันนี้มันสายน้ำวน
นั่นแรงมันออกตรงนี้เยอะไงมันเลยไม่แรงเนี่ย เนี่ยมันออกตรงนี้เยอะมันเลยไม่แรง มันออกตรงนี้มากไปปลายสายเลยไม่แรง
แล้วทำยังไง
มีคนไปกวนยาตรงนี้เปล่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย มีคนไปเปิดกวนยามันใช่ป่ะ หรือยังไง
ก็อันนี้มันปิดอ่ะถ้าจะใช้ก็ต้องเปิดนะ
ยังไงวะ
ถ้าจะใช้ก็ต้องเปิดเครื่องอ่ะ
มันปิดมันก็ต้องออกตรงนี้ไง
ก็นี่ไงนี่มันเปิดไง อันนี้กวนยาแต่ปิดเอาไว้เนี่ย
เอาเนี่ยเหรอ
อันนี้กวนยา ก็ปิดไปแล้วไง
บ้านี่ตัวพ่นนี่
ไม่ใช่อันนี้ตัวพ่นอันนี้ตัวพ่นอันนี้ตัวกวนยา
พ่นมันสองหัวเลย แล้วทำไมทำไมทำตัวพ่นสองทำไมทำตัวกวนเป็นตัวพ่นอ่ะตัวพ่นตัวกวนอ่ะอันนี้คือตัวกวนเนี่ยนี่คือตัวกวน เออ อันนี้คือตัวกวนเราเปิดกวนอยู่อ่ะ
นี่อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยตัวกวนอันเนี้ยตัวพ่นนะ อันเนี้ย อันเนี้ยตัวกวนยา
บ้าแล้ว เปิดนี่
มันก็ใส่ได้ทั้งนั้นแหละเพราะมันพ่นได้สองสายไงตัวเนี้ย
อ้าวนี่อะไรผมเลยงงเลยมันไปไหนวะเนี่ย ไม่ออกเลยอ่ะ
มันพ่นได้สองสายก็ตัวเองไม่ได้เปิดไอ้นี่ไม่ได้เปิดวาล์วอ่ะ
บ้าเปิดนั้นมันออกเลยเหรอ
เนี้ยเปิดวาล์ว อันเนี้ยสายพ่นยาอันเนี้ยสายกวนยา
เหรอ
อืม
ไอ้ผมงงนะเนี่ย
ก็อันนี้เนี่ยไงเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดี ไอ วาย เนี่ยทำเป็น
ไม่ก็ทำมาให้ออกแบบพ่นได้สองอัน
กวนยา ก็ใช่แต่อันนึงอ่ะก็เลยทำเป็นที่กวนยาไง
เหรอ
เอออันเนี้ยทำเป็นที่กวนยาแล้วอันเนี้ยก็ไว้พ่นเพราะว่าเราพ่นสายเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าลัน ลันไปทางโน้น
ก็คืออันเนี้ยเราเราเปิดวาล์วอ่ะเราจะพ่นอ่ะถ้าเราปิดตรงนี้ก็คือ ก็คือยาไม่ออก
เรายาไปไหนถ้าปิดตัวเนี้ย
ก็ยาก็อยู่นี่ไงก็วนอยู่อย่างนี้ไง
ออกก็ไม่ออก
ก็วนอยู่อย่างนี้ไง
ไหนวะ
แต่ถ้าเราจะพ่นเราก็เปิดวาล์ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนเส้นไหน
น้ำก็วนอยู่อย่างนี้
ไหนลองปิดเส้นนั้นดิอันแดงอ่ะเออ
อันนี้คือเปิด
อ่ะลองปิดดิอ่ะ
อันนี้มันปิด
อ่ะลองเปิดนะอ่ะ
ที่โน่นไงโน่นโน่นดูโน่นโน่น
แล้วลองปรับอันนี้ยัง
แล้วมันไอ้ที่ไปไหนแล้วอ่ะ
สี่เอง
สี่หมดแล้วยัง สี่ให้สามสิบแล้ว
โอเคปิดเลย เดี๋ยวลื้อดูมันดังอ่ะ เช็คตัวนี้ก่อนเลย วันนั้นที่มาตรวจเช็คที่ถ่ายทำตรวจเช็คในเบื้องต้นนะครับ ลืมเอากุญแจเบอร์นี้มานะมันเป็นเบอร์สิบสาม มันเป็นปั๊มเจแปนนะครับกุญแจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาน็อตจะต่างเบอร์กัน อาการแบบนี้ที่ได้ลองตามต้นคลิปวิดีโอนะครับ ตรวจเช็คตัวนี้ก่อนนะครับถ้ามันออกสายระบายกวนยาตัวนี้มากนะครับมันก็จะไม่แรงครับปลายสายตัวนี้จะเบามากๆผมต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนอาการที่เสียงมันดังนั้นเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอถอดเจ้าชุดนี้ก่อนนะครับ มารูยาม่านะครับ MS ห้าหนึ่งห้า ตอนต้นวิดีโอนี้ได้ถ่ายทำไปประมาณสักอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลามาถ่ายทำต่อนะครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายทำต่อนะครับเดี๋ยวเอาวิดีโอไปต่อชนกัน เดี๋ยวขอถอดชุดนี้ก่อนนะครับชุดโบรโลกวนยา ก็ในการตรวจเช็คตรวจซ่อมขั้นพื้นฐานข้างเบื้องต้นนะครับ หรือในการตรวจเช็คตรวจซ่อมเจ้าปั๊มพ่นยาเครื่องพ่นยา เกี่ยวกับสารเคมีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ให้ระวังด้วยนะครับ มันจะมีสารเคมีนะครับ ระวังสารเคมีจะถูกผิวหนังนะครับ ใส่ถุงมือก็ยังดีนะครับ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆโจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดูนะครับ ปั๊มตัวนี้ผมถ่ายทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลามาถ่ายทำต่อนะครับ แล้วก็ถอดชุดนี้ออกมานะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมลืม เจแปนนะ ถอดชุดนี้ออกมาอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าน้ำยามันออกตัวนี้เยอะนะ ความแรงมันเลยไม่ได้ ปลายสายเลยออกน้อย ถ้าตามทำตามคลิปวิดีโอของโจ๊กเกษตรยนต์ก็จะง่ายหมดอ่ะเนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นตามนนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาคือ ต้องหาซื้ออะไรนะเนี่ย มารุยามามันจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ ตามด มันมีตามดเยอะ มันก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย ลูกขาวๆเนี่ย
ก็ถึงอายุการใช้งานมันของมันละมั้งเนาะ
ครับ ทีนี้ถ้าอยากจะใช้งานก่อน มีกระดาษทรายไหมผมพอจะจะขัดแก้ไขให้ได้
ใช่อีกสามวันก็จะพ่นเนี่ย
ใช่ เพราะถ้ารออะไรมันก็คงจะนานอ่ะ ขอขอกระดาษทรายเบอร์หยาบๆเหรอ
กระดาษทรายไม่มีแล้วว่า joke มันเปื่อยเช็ดแล้วอะ อืม
เนี่ยมันเป็นตามมดหมดเลย ถ้าขัดแก้ไขก่อนก็ได้อันเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตามมดเยอะน้ำยาก็จะไปออกกวนหมดเลยโดยมันไม่ออกปลายสายไง
แก้ไขก่อนก็ได้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรออะไรมาแล้วก็เปลี่ยนเนาะ
โอเค โอเค ผมแก้ไขให้ เดี๋ยว
แต่
จัดการให้
แต่เดี๋ยว
ทีนี้เราก็มาแก้ไขปัญหาก่อนนะครับ ต้องเอากระดาษทรายมาขัด เพราะว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่นั้น อะไรนั้นไม่ค่อยจะมีนะครับ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ของเจ้าตัวนี้ ผมขอขัดก่อนนะ กระดาษทรายขัดให้มันเรียบนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เนี่ย มันเป็นตามมดนะ ทำให้น้ำยาปลายสายไม่แรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ปั๊มมารูยาม่านะครับ เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า น้ำยาไม่แรงนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมชุดนี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ทั้งตัวนี้แล้วก็ทั้งลูกกลมๆนี่นะครับ นี่ครับ แต่ในณเวลานี้วิดีโอนี้ผมยังไม่มีนะครับ ชิ้นส่วนอะไรในพื้นที่ที่ผมอยู่นั้นหายากนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องเอากระดาษทรายนั้นขัด ผมขอขัดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ แอบแอบแอบดูผมก็ได้
เขาไม่ชอบเป็นอีแอบ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกดติดตามก็ได้แอบแอบดูผมก็พอแล้วก็ไปกดถูกใจให้ผมหน่อย
อืม
แต่นี้ผมก็ได้ทำการเอากระดาษทรายขัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะประกอบกับที่เดิมนะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงก็ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วแหละ แต่ระยะเวลาในการรอชิ้นส่วนอะไรนี่ จะนานหน่อยสำหรับมารูยาม่า MS ห้าหนึ่งห้า แต่ถ้ามีโจ๊กเกษตรยนต์ทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากไม่ทำให้ดูเดี๋ยวลองน้ำเลยนะ หลังจากที่ผมทำการประกอบชิ้นส่วนอะไรต่างๆเข้าไปที่เดิมแล้วนะครับปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เราก็จะเติมน้ำแล้วก็ลองกันนะครับ ดูที่ความแรงมันจะมาอีกหรือไม่
โอ้ยมันก็แรงมันก็ดูว่าถึงยอดนะ
ทุกที่พ่นเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดห้าหรือสองจุดศูนย์เนี่ย
เขาเล่นไปสี่แล้วไง
สี่เลยเหรอ
เออ
ถ้าผมมาก็สองจุดห้าก็พอแล้วเหลือเฟือ ดูนะสองจุดห้านะแรงกระจาย แต่ผมต้องถือปลายสายไว้ก่อนเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะ
จะเอาให้ถึงยอดนะ จะเอาให้ถึงยอดนะ
แรง อืม มีผม
ว่าแรงไม่แรง ตกเวลาเลย
อันนี้ก็สูงเกิน
ฮะ
อันนี้ก็สูงเกินนะนะ
เอาก็มันก็ต้องพ่นอ่ะ ลองได้เลย
อ่ะลองได้เลย ไปกันนี้ใช่ไหม ขึ้นสวิตช์ ออน
ก็เปียกอ่ะ
แรงไหมพี่ เดี๋ยวผมไปดูปลายสายนี่ก่อนว่ามันไอ้เปล่า
ใช่เนี่ย
ออกน้อยกว่าเดิมอ่ะ แต่ปรับอยู่แค่สองจุดห้านะ เดี๋ยวจะปรับเป็นสามนะ
ลองลองจ้า
<laughs> แรงกันหรือแรงเกินไปไหนนะ แรงจนหลุดไปนู่นเลย ผมถอยแล้วผมถอยนี่ ผมถอยแรงดันออกไม่มาหาเราไปจับไว้คนนี่ จะถือไว้คนนี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ปรับเดี๋ยวผมไปถือปลายสายนะ ปืนลั่นครับปืนลั่น เอาปรับเลย สามบาร์ไปเลยสามจุดศูนย์อ่ะ สามจุดห้า หมุนเข้าเอง ไม่ใช่หมุนอีกด้านหนึ่ง อันนั้นหมุนออก
สาม อันนี้สาม อันนี้สาม
นี่มาแล้วสามอ่ะ
แล้วไปไหนอีก
หมุน สามจุดห้า ไปเลย โอเค นี่ แรงแล้วพี่ เห็นไหม
ถึงยอดแล้วไหมจากนั้น
เหลือเหลือ
มาบนร้านน่ะ
ดู ถึงไหม ผมอาบน้ำมาด้วยเนี่ยตายหามัน ถึงยัง
มาบนร้านเราถึงไหมน่ะ
นี่ผมยังไม่ชูเลยเนี่ย
เออเออแรงมาก
เนี่ย
เออแรงมาก
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
บอกแล้วดูโจ๊กเกษตรยนต์ทุกอย่างง่ายหมด เอาเรื่องยากไปทำให้ดูไหนดูแรงดันเท่าไหร่ สามจุดห้า บาร์นะครับ ตรงนั้นก็ออกน้อยแล้วใช่ไหม พี่ยกมาหน่อยดิ โอเคนะจะออกประมาณนี้ ใช้ได้
ออกร้านตรงนี้
ออกน้อยก็นึงเปลี่ยนอะไร ปัดสีดิปัดสีก็ออกน้อยน่ะ
ตัดไปออกร้าน
ปัดสีไปเลยอ่ะปัดสีอ่ะ ผมอาบน้ำมาเลยเนี่ยตายเลยอ๋อ เนี่ยสีก็แรงเลยอ่ะ ดีกว่าเดิมไหม
ใช่เท่าเดิมนั่นแหละ
เออเราคิดเองอะ แต่ก็แรงกว่าเดิมอะแรงกว่าตอนยังไม่ทำอะนี่ขนาดไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรนะ
เออ
เนี่ย โอเคนะ
ไปฉีดข้างโคนฉีดออกจากโคนเลย
พี่เอาสวิตช์ลงให้ทีไง
ดังเพราะว่าเราไม่เกี่ยวกับน้ำมัน
ไม่เกี่ยวมั้งอาการเสียงดังเลยผมแก้ทีเดียวหายเลยพี่เคยดูหน่อย ผมว่ามันจะดัง
จะถ้าจะให้ดีโจ๊กก็ล้าง
พี่ปิดมอเตอร์เลยนะมอเตอร์
ล้างล้างไอ้นี่พี่นั่นได้เลย
ฮะ
กล่องนี้
ฮะ
ไอ้ไอ้เนี่ยอะไรนะ
ปิดมอเตอร์เลย เดี๋ยวก่อน อาการดังนะผมว่าน่าจะ ริมตัวนี้น่าจะหลวม เดี๋ยวขันน็อตตัวนี้ดู
เสียงอย่างนี้
แล้วเคยไปเปลี่ยนลูกสูบมาป่ะ เคยไปเปลี่ยนลูกยางอะไรมาไหม
ก็เปลี่ยนตีน
เนี่ยมันมันดังอยู่ช่วงนี้เนี่ย
มัน ถ้าตีนมันขาดไปตัวนึง
เนี่ย
อ๋อตรงนั้นยังไม่เคยเปลี่ยน เปลี่ยนตีนอย่างเดียวไม่เคยทำอะไรเลย
นะผมว่าน่าจะดังพวกซีลที่มัน ที่มันรีดน้ำมากกว่านะ
ตอนแรกอะเสียงมันเบานิ่งใช่
ที่แรกผมคิดว่าดังตัวนี้มันไม่ใช่อันนี้มันยังแน่นอยู่อะ แต่ถ้าดังชุดเนี้ยต้องรื้อชุดนี้ออกมา ทีเนี้ยอะไรมันยังมีถั่วถึงไงใช้ไปก่อนพี่เราอย่าไปฟังมันดิ <laughs> เสียงดังนี่ยังแก้ไม่ได้ เนี่ย
เป็นมันไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยหมุนกับมือมันก็ดังเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่มีผลเลย เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวโจ๊กเกษตรยนต์มาซ่อมให้ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้โจ๊กเกษตรยนต์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ